ก่อนทำก็ต้องเดินด้วยท้องเนาะ
ผมชอบของแซ่บ
จาจังที่มันเผ็ดๆอ่ะ
เกรดเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวคุณก็เปิดอย่างนี้นะครับ
สวัสดีครับให้ทายว่าพวกเราคือใคร
ผมว่าไม่มีใครรู้หรอกครับเพราะทุกคนเห็นแค่ตา
พวกผมคืออัศวินรัตติกาล
ไม่ใช่ครับเพราะเราคือคนหิวครับ
เย้
ก่อนที่เราจะมาทำงานกันเนี่ยก่อนทำก็ต้องเดินด้วยท้องเนาะ
ใช่ต้องหาอะไรลงท้องก่อน
ใช่เราก็มากินข้าวกันก่อนดีกว่า
ไปวันนี้ผมแอบเห็นละมีมาม่าวางอยู่ในชั้นเต็มเลย
คือที่เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรครับมีมาม่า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 แล้วก็มาม่าแล้วก็เครื่องเคียงจบ
<laughs> อันยองตอนนี้ก็ได้ตอนนี้ตอนนี้ผมก็ได้เออ บะหมี่มาแล้วนะครับนี่ครับแต่รสเผ็ดเผ็ดครับผมชอบของแซ่บผมก็เลยเอารสเผ็ดที่สุดในร้านมาเดี๋ยวลองไปดูกันแต่ว่าผมอาจจะเลือก Topping เพิ่มด้วยผมจะเลือกพวกนี้ด้วยเยอะๆนี่ แต่เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะให้ใส่ถุงมือก่อนถึงจะหยิบได้เดี๋ยวผมค่อยมาหยิบแล้วกันแต่ที่ผมเล็งไว้ก็คือพวก ต๊อกโบกิไข่ต้มผักปูอัดเต้าหู้ทุกอย่างเลยครับ <laughs> ได้ยัง
ได้แล้วครับ
รสอะไรนี่
รสต้มยำทะเล
มากินรสต้มยำ
นะ
นี่มันต้องกินเกาหลีแบบพี่นี่เกาหลีเนี่ยคนคนเกาหลี
ไหนพูดภาษาเกาหลีสิ
คนเกาหลีเหรอ
เออเที่ยงแบบนั้นอ่ะ เออ อะไรเนี่ย
<laughs> ไปดู
พี่ตุ้ยจะกินนี่ครับเป็ด
ของ หนุ่มเกาหลีคนนี้ดีกว่า
เป็ดปักกิ่ง นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ
<laughs> อ้าวตอนแรกนึกว่า
นึกว่ามีเป็ดในในนี่นะไม่ใช่
จริงๆคือมาม่ารสเป็ดพะโล้นั่นเอง
แพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยอ่ะใครที่เป็นแฟนแบบอาหารเส้นเนี้ยผมว่าฟินจริงๆเจอแต่มาม่าแปลกๆนี่ของผมเลือกอันนี้เป็นรสเอ่ออาหารทะเลน่ากิน ดูรูป
เจได้ยัง
ผมอยากกินแบบที่มันแบบเป็นจาจังที่มันเผ็ดๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรจับปักกุลีป่ะ
จะปะ
แต่เหมือนเคยกินแล้วจับปักกุลีเนี้ยมันมันไม่เผ็ดอ่ะ
จะปะกุริ แหมแสดงว่าเจก็ มักแซ่บเหมือนพี่อะสิ
งานมักแซ่บครับผมอุ้ย
เดี๋ยวเรามาเลือกช้อปปิ้งกันดีกว่าหลังจากที่เราได้เอ่อรสที่เราต้องการกันไปแล้ว ก่อนอื่นเราต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับเขาบอกมา เพื่อความปลอดภัยของเราก็เอาเป็น
เยเลือกยังเนี่ย
เลือกแล้วหนึ่งอันครับ
ไอ้เรา
ของพี่ตูนเขาบอกว่าเดี๋ยวไปรอลุ้นเอาครับของพี่เบสล่ะ
ผมก็คือเน้นผักครับเน้นผักเยอะๆเพราะว่าเวลาเรากินของเผ็ดๆแซ่บๆเนี่ยเราต้องมีผักกับแกล้มนะ
ผักอ๋อ ฮะ
นี่คุณเยียใส่ถุงมือแล้วนะ
ครับ
แต่คุณเยียถนัดขวาใช่ปะ
ไม่ครับผมก็หยิบ
เมื่อกี้เห็น เลย
ไอ้เน้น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 
เดี๋ยวคุณก็เปิดอย่างนี้นะครับคุณเบส
เน่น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 อะ
แซวแซวแซว
คุณเจคุณเจเลือกเลือกท็อปปิ้งอะไรอะไรมั่งวันเนี้ย
มันก็ไม่มีอะไรมากครับกุ้งกรอบเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณซื้อ
ลูกชิ้นลูกชิ้นพี่เบสกินอะไรอ่ะ
พี่กินแต่ผักเยอะน้องพี่มันออร์แกนิก
เหรอ เฮ้ยผมก็กินผักด้วยดิ
จริงๆเวลาเรากินเผ็ดๆอะไรเงี้ยมันต้องมีผักกับแกล้มใช่ไหมล่ะเออมันจะตัดความเผ็ดอะไรเงี้ย
เพราะว่า เออเนาะเนาะ เออแมนแมนแมน
อ่ะ
ว่าถึกว่าถึก
<laughs> มีเหตุผล ระหว่างที่เจกำลังเลือกนะครับก็มีบางคนไปสอยเครื่องดื่มมาแล้วนะครับพี่ตูนได้อะไรมาพี่
สาย healthy อย่างเราๆนะครับก็ต้องกิน
ก็จัดไปเลยโซจูหนึ่งกระป๋องไม่ใช่
ไม่ใช่ น้ำผักผลไม้อะ
โอ้ยเดี๋ยวเรามาดูค่าเสียหายในวันนี้กันนะครับว่าเราจะเสียหายกันไปเท่าไหร่ทุกคน หยิบกันตามอำเภอใจเลยนะตอนเนี้ย
อ่ากดอีก สแกนไหม
ง่ายๆนี่เราก็วางอย่างนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำร้อนอย่างนี้เลย
อืมเดี๋ยวก็มันละลายไปเอง
แล้ว ใช่เดี๋ยวพลาสติกลายไม่ไม่เราก็เคี้ยว
อ๋อ
ไอ้บ้า น้ำแข็งเลย
ละเอียดใช่ไหมค่ะ
โอเคฮะ
กันอันนี้
ก็เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปไปที่เติมน้ำร้อนครับผมเดี๋ยวให้พี่พี่ตูนแกะเครื่องปรุงก่อน
อ่ะ ก่อนนะมันกดออกมาอยู่แล้ว
ไป
อ๋อน้ำตกที่นี่ก็สวยดีนะครับเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ มันร้อน เดี๋ยวนี้ก็ทำอยู่อ่าพี่ตูน
เพราะว่าให้ใช้อันนี้ใช่ไหมแล้วก็สแกน
ทำโชว์หน่อย อ่า ใช่สแกนบาร์โค้ด
ปิ๊บ
ลงล่างหน่อยนิดนึง ล่างไปเออ
อ๋อ
ได้แล้ว
ก็นี่เวลาแล้วก็วางใช่ปะ
ใช่วาง จะกด start cooking นะฮะ
โอ
แล้วน้ำก็ออกมาจอกๆถ้าเกิดว่าพอพอน้ำหมดปุ๊บอะ
้ อือฮึ
แล้วรู้สึกว่าน้ำไม่พออะ
เราสามารถกด
ก็กด
add water ได้อ๋อหรือจะหรือว่ายังอยากได้
add water ได้อ่า
add time คืออะไรอะ
อยากให้มัน ก็คือเนี้ยเนี้ยจะเป็นเตา
เราสามารถเพิ่มความร้อนให้มันปุดๆได
แล้วน้ำ ใช่ add time ก็คือแบบว่าให้ให้มันต้มนานกว่านี้อะไรเงี้ยคือเผื่อมันอยากได้อืดหรืออะไรอย่างงี้
้ เขาก็มีบอกเนาะมี มีขั้นตอนบอกก็จริงๆก็ทำได้ง่าย
ใช่ จริงๆแล้วมีพี่ๆเขาคอยคอยสอนอยู่ตลอดครับผมใครที่ทำไม่เป็นเนาะ
กลัวว่าจะโลกๆใช่ไหม
ใช่ โอเครอดูกัน ดูดีว่าจะเดือดปุดๆป่ะ
เรามาดูวิธีการเอาน้ำออกสำหรับคนที่กินแบบแห้งกันนะครับ
ก่อนก่อนก่อนที่จะเทน้ำร้อนออกนะคะเดี๋ยวลวกชีสก่อนนะคะลวกชีสให้มันยืดก่อน
ไอ้ที่เงียบๆอ๋อครับผม อ๋อ
เพราะว่าชีสมันเป็นชีสแช่แข็งเนาะเราต้องโยกก่อนให้มันละลายนิดนึง
ถ้าเกิดว่าเราเทน้ำเอาหมดเดี๋ยวชีสมันก็จะไม่ละลายใช่ไหม
ใช่มันจะละลายช้ามันละลายเหมือนกันแต่ว่ามันช้า
อ๋อ
แต่อันนี้มันจะเร็วทันใจกว่า
นี่นะครับก็จะเสด็จเขาเรียกว่าอะไรกรอง
เท
เทน้ำ
เทน้ำ <laughs> เออเอาคำง่ายๆก็ได้เปล่าวะ
เทน้ำออกค่ะ
เอาเทน้ำออกแล้วนะครับ
เทน้ำร้อนออกสำหรับคนที่กินแห้ง
นี่ของผมน่ากินสุด นี่คุณพี่เขาบริการผมอย่างกระทั่งการตอกไข่ให้ผมเลยนะครับเนี่ย โอ้ ผมใจทุกคนมาได้นะครับที่ Good Noodle นะครับตรงชั้นล่างของยูเนียนมอลล์ครับโอ้โหยังยังถือถาดให้ผมอีกโอ้ ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพี่ขอบคุณมากครับ
ของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรามาดูรูปร่างหน้าตาของอาหารผมกันดีกว่า ทาดา นี่อันนี้คือห่อนะครับ
สวยน่ากินเลิศ
กินแล้วก็อันนี้เป็นแห้ง ไม่ใส่เครื่องปรุง
ยังไม่ใส่ ของผม เขาเรียกว่าจำปงครับผมอันเนี้ยอ่านี่เราดูดูดู
ของผมลอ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 นี่ครับเป็นไงครับอาหารของผมน่ากินไหมครับโอ้โหหน้าใสแบบดูดีมากเลยนะไม่ใช่ นี่ เห็นปะ
อันนี้ของผมของพี่แบบแบบแห้งใช่ไหมของผมแบบน้ำนี่มีไข่ด้วยนี่ครับ รสนี้ รับรองว่าอร่อยแน่นอนเครื่องแน่นมากของผม
ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยเรากินกันแบบตั้งสี่ซองแบบคนละซองแบบบางคนก็กินสองซองอะไรเงี้ยแล้วแบบเครื่องแน่นๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราเสียค่าใช้จ่ายไปแค่ มันแค่สามหลักอะแค่หลักร้อยอะเออแต่ว่าเก้าร้อย เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับทุกคนก็ถ้าเป็นสี่คนแล้วก็เครื่องแน่นขนาดนี้เนี่ยถือว่าสมราคามากๆเลยนะครับ สามารถมา ทานกันได้นะครับกู๊ดอะไรนะเฮียกู๊ดอะไร
Good Noodle
ขออีกทีนึง
Good Noodle
อ่า
เอาให้ได้เลยนะ
กู๊ดนูดอ รอเลยนะครับ Good Noodle นะครับสามารถมาทานกันได้ก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากเกาหลีเนี่ยเต็มไปหมดเลยมีให้เลือกทุกทุกรสชาติอ่ะเออเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการกินกันเลย
จากแขน
เป็นไงบ้างครับทุกคน
อิ่มอร่อยปลอดภัยครับ
ใส่แมสด้วยครับ
อิ่มให้หก
อิ่มให้หก
อิ่มให้หกครับ
อิ่มให้หกสกปรกให้ศูนย์
เอาสกปรก ตลก
อ๋อ
อ่าสกปรกให้ศูนย์ครับเพราะว่าที่ร้านสะอาดมาก
ไม่แต่ แต่ถ้าเราอ่ะสกปรกให้เท่าไหร่
ให้ร้อย
โอ้โหอีกเล่นเองนะเล่นเชื่อเชื่อดูดิฟันยังไม่แปรงนะ
โดยเฉพาะ
ชั้น G นะครับผม Good Noodle นะครับยูเนียนมากินกันได้ครับผม
กูดเหรอ
Good ครับผม Good Noodle
ใครเป็นสายแบบเส้นสายมาม่าอย่างเงี้ยก็แนะนำให้มาเลยครับ
ครับผม
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ใช่ครับผม
เติมพลังกันเรียบร้อยแล้ว เจอกัน
นอนนะครับผมเจอกัน
เอาสุดท้ายสุดท้ายเฮียพูดชื่อร้านอะอะไรนะ
กูด กูดเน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 อ่ะ
โอ้
กูดนูเดิลครับ
นูเดอร์
เออกูดูเดอร์ครับ